การ์ตูนช่อง PJ KUB ตอน เจ็บคอก็เลยไปซื้อยา โอ้ยที่เมืองซากุระมีร้านขายยาไหมเนี่ย เอ๊ะ ร้านนี้จำได้ว่าขายยานี่นะ คุณลุงคุณลุง ผมขอยาแก้เจ็บคอหน่อยครับ อืม อันนี้มั้งยาแก้เจ็บคอ ซื้อไปสามกระปุกเลยแล้วกัน วันเนี้ยมีเรียนด้วยสิ ซื้อยาเสร็จก็รีบไปโรงเรียนต่อเลย เดี๋ยวไปกินต่อที่โรงเรียน <coughs> เจ็บคอจังเลย กินยาก่อนดีกว่า เออ ยาอยู่ตรงไหนวะ ซื้อมาแล้ว อ้าว แทนที่จะกินยา ทำไมเอายาไปวางกับพื้น เย้ย แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ไม่ใช่ยาแก้เจ็บคอเหรอ แต่เป็นยาที่ทำให้เพื่อนๆ หัวโตแบบนี้เลยเหรอ เย้ย ทำไมหัวโตแบบนี้ มันเป็นยาหัวลูกโป่งเหรอเนี่ย เหมือนลูกโป่งเลยอะ เพื่อนจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าไหมเนี่ย ใครที่เดินผ่านยาขวดนี้ทุกคนหัวจะโตกันหมด ยกเว้นพี่เหรอ มันไม่มีผลกับตัวของพี่เองเหรอเนี่ย